สวัสดีครับผมรักเกมซีครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมไบไอใช่ไหมครับ มันคือบิวอะไรไม่รู้ครับ ไม่ท่านที่รู้ก็คือเวลาถ่ายคลิปไม่ก็ช้านะครับ โอ้ยเฮียอะไรมึงพูดอะไรหนาก็รำคาญไอ้เฮีย โอเคตอนนี้ผมใช้ไมค์ครับผมจากหูฟังนะครับผม เออทดสอบใช้ไมค์ เกมนี้แค่พี่ก็เคยเล่นนะครับผมแต่ผมเล่นไม่ออนไลน์ครับผมขอไปเล่นก่อนมือไว ผมยังไม่ได้สมัครเลยนะครับ <coughs> เอ้าไม่อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น อันนี้ผมเล่นในเครื่องใหม่ครับผม ในเครื่องเก่าก็อยู่ที่นู้นครับ <coughs> แม่งเอ้ยเสียกูเฮีย โอ้ชิบหายโอ้เจอแล้วเจอแล้วสองตัวเลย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 อยู่ไหนไอตัวหนึ่งอะ อ๋อตาฝาด นะครับ โอ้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 ตรงนี้กูเห็นเฮียอะไรโอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไม่ต้องพูด ไอ้ห่า เล่นเฮียอะไร เล่นเฮียอะไรนักหนาเออเออใครยิงใครยิงโอ้อย่าเล่นแบบนั้นสิพี่ ตายสถานเดียว <coughs> วันนี้ผมขอเลิกแค่ไหมครับสักถึงวันนะครับผม โอเค ไปเลยไปเลย มามิมามิมาหาแม่มึงอ่ะสัตว์ มึงเรียกหมามีครับมันเรียกแม่มันนะครับ สงสัยเวลาแม่งแคสเกมกูต้องใช้หูฟังอย่างเดียวแล้วมั้งต้องใช้ไหมครับผมพูดไม่ได้ไหม วอชิปมันอยู่ไหนกันเนี่ยกูมองไม่เห็นเลย โอเคคือแบบว่ากูอธิบายไม่ถูกครับ อืมคือว่าลำโพงผมในโทรศัพท์ผมนะครับมันไม่อยู่ ไอ้ข้างใต้เลยนะครับผม ข้างใต้ไอ้ข้างใต้โทรศัพท์ครับผมที่ว่ามันเป็นปุ่มปุ่มกดไอ้ปิดหรือ ไอ้เหี้ยอะไรนะมันมีสองตัวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ พี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงไอ้ห่าเอ้ยอีหัวเอ้ยโอเค โอ้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่นั่นใช่ไหมไหนเอ่ยโอ้อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหกูมองไม่เห็นเอาอยู่เนี่ย อะไรวะ ของกูยิงไม่ถูกกูขอปืนแล้วกันนะพี่นะครับ อืมใจดีใจดีใจดีเออขอบคุณครับใจดีมากเลยนะครับ โอ้โอ้โอ้ gosh เอาโอ้โหแม่งอันนี้เล็งไม่ดีครับ ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งยิงไม่ถูกไอ้เหี้ยแม่ง กูรำคาญไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ เอ้าแม่งไม่โดนอีก ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยมานี่ ไม่โอ้โหไม่ไปแล้วไอ้เหี้ย มึงอย่าข่มขืนกูนะเว้ยอย่ามาทางนี้นะเว้ยกูไม่ใช่เกย์นะเว้ยเข้าใจ ไอ้สัตว์ ข้างล่างมีใครไหมเอ่ยฮัลโหลไม่มีครับ โอ้ออกมาอยู่ทางนู้นหมดแล้ว ไม่มาอยู่กันเป็นกลุ่มได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่มาหาพ่อมึงเหรอ กูทนไม่ไหวแล้ว โอ้เห็นคนเห็นคนครับเห็นคนครับนั่นไงนั่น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  นั่นตายแล้วตายยังโอเคตายแล้ว แอปถ่ายกูยิ่งไม่ดีอยู่ไอ้เหี้ย น่าจะให้มันดีกว่านี้นะครับ โอเคครั้งนี้คือนัดเดียวจอดนะครับ กูรู้เลยถ้าอันนี้เล็งทีเดียวก็คือนัดเดียวจอดนะครับผมผมรู้นะครับผมเคยเล่นแล้ว โอ้ชิบแล้วกูจะ โอ้ชิบหายแล้วกูติดมาก อ้ายเฮ้ยขอแป๊บหนึ่งครับ กลับมาแล้วครับผมวันนี้เออไม่ใช่ แม่งเมื่อกี้ก็ไปปรับแต่งมาด้วยครับผมวันนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูพูดนี่อีกแล้ว ตรงนี้ครับผมมันอาจจะใหญ่กว่าเดิมครับผมผมไปปรับมาครับผม มันจะมีมีดด้วย ต้องหามีดก่อนไม่มีมีดนะครับต้องไปซื้ออย่างเดียว ไม่รู้กี่ดอลลาร์ดิไม่รู้กี่เหรียญนะ ต้องไปหาดูก่อน เอาชิมหายแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอ๋ออ๋อยังกูยังไม่เจอเลยก็พูดอาร์ทำไม อ๋อไม่ใช่แบบนี้ อย่าคิดลึกครับผม แม่กูคิดลึกไป <laughs> โอ้เชี่ยกูคิดลึกเหรอ ไม่น่าเชื่อคนอย่างกูจะคิดลึกซะที่ไหน กูคิดลึกเป็นปีอะ โอเคครับ อยู่ไหนเอ่ยมาดิ ไอ้ห่า กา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  สัตว์เอ่ยมาเร็ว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 ลูก มา เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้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 อย่ายิงแม่อย่ายิงแม่อย่ายิงแม่ใครแม่มึงวะกูพ่อมึงไอ้ห่า มึงรู้ไหมกูเป็นเกย์ หือ โอ้ย ใครจะไปรู้วะ มึงมึงตายแล้วมึงยังพูดได้เอาหายไปแล้ว เสียงของมัน เลือดเต็มเลยครับเลือดกระจาย เอ้ย โอเคอ่ะอ่ะเจอของนี้เจอของนี้อยู่ในนี้เหรอโอ้โห อย่าเล็งพ่อสิลูก โอ้เล็งพ่อแบบนี้มันไม่ดีเนี่ยลูกอู้ชิบหายอู้ชิบหายไม่อย่ายิงพ่ออย่ายิงพ่อไอ้ลูกคนสาม <laughs> โอ้โหชิบหาย กูเจอคนนึงวอนวอนตายไอ้สัส โอ้อย่ามาเล็งที่พ่อนะลูกอ่า ยิงไปเลยนะครับอือพูดอะไรเอ่ยโอ้ขอบคุณมากครับผมสไนซะที่ไหน ไอ้เหี้ยนัดเดียวจอด แน่นอนมามาพ่อเลยลูกมา มันลุก เร็ว เดี๋ยวกูยิงนี่เฮีย มาเร็วๆอย่านี้พ่อพ่อไปทำอะไร โอ้โหนัดเดียวจอดใต้ อ่าฮะบอกแล้วนัดเดียวจอกวนพันแม่นะใช่ ชิบหายแล้วกูลืมซื้อน้ำแข็งนี่ กูลืมซื้อน้ำแข็งครับ เอ้ยโคมก็มีแล้วโคมเจอแล้วครับผมแต่น้ำน้ำแข็งกูลืมซื้อครับผมที่ได้ไปอีกแล้วทางอ่ะก็ขอไปแล้วครับผม โอ้ชิบหายแล้วมันอยู่ด้านหลังแล้วกูจะไปยังไง เดี๋ยวกูติดบั๊กอีกกูกลัวเมื่อกี้กูติดบั๊กทีนึงอะ โอ้โหไม่ก็เหมือนสไนเลยเฮียนี่ ทำมาเพื่ออะไรวะ โอ้โหปืนพกยิงไม่ดี ต้องใช้ปืนนัดเดียวจอด เออเสียอะไรมึงมึงเรียกพวกมาทำไมโอ้โหแม่งมันอยู่กันเป็นกลุ่มเลยชิบหายกูต้องไปอะไรเลยใช่ไหม ฮัลโหล โอ้ I have a pain นะ you I have a pain อยู่ไหนอะ ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ ไอ้เฮียนี่อย่ายิงพ่อสิลูกอย่าเล็งพ่อนะลูก โอเคตายห่าแล้ว โอ้ชิบหายแล้วมันยังอยู่อ๋อมันยังอยู่โอ้ยชิบหายแล้วกูเล็งไม่ถูกไอ้เหี้ยมึงอย่าเล่นแบบนี้กูใช้ปืนนี้ดีกว่า โอ้ชิบหายปืนนี้ก็ดีครับ เออปืนนี้ปืนนี้ไป อุ้ยไม่เกิดเยอะชิบหายไอ้เหี้ย แล้วกูจะไปยังไงอะ โอ้ชิบหายอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ นั่นไง ไปอยู่ในบ้านทำไมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะยิงกับแม่นะลูกเอาเสือก ไอ้ห่า ก็เทียแบบ อืม อยู่ในว่าอยู่ในว่าอ้า เจอแล้วอ่าเจอไหน โอ้ติดบั๊กแน่ๆไม่ ไม่อยู่ไหน อยู่ไหนสัตว์ โอ้ชิบหายอยู่นั่นเองเหรออยู่นั่นเองเหรอเอาเล็งไม่ถูก ไอสัตว์กูเล็งไม่ถูกไอสัตว์กูเล็งไม่ถูกมันยังไม่ตายเฮียกูเล็งถูกแล้ว แต่มึงยังไม่ตายเฮียมึงจะให้กูติดบั๊กหรือไงเนี่ย แม่งบ้าหรือเปล่านั่นไงนั่นไงกูไม่ได้ไปเลยครับ โอเคดูกันไปตรงนี้เลย ขี้หลบขี้หลบขี้หลบเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา อ่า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 ระวังพ่อนะลูกระวังพ่อนะลูกระวังนะพ่อ โอ้ยกะ อือหือขอทำปกคลิปหน่อยนะครับโอ้ชิบหายแล้วอยู่ไหนเอ่ย โอเคพี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะ กูถ่ายหน่อยโอเคขอบคุณ ขอบคุณมากครับที่ให้ช่วยถ่ายรูปนะครับอุ้ยปืนนี้กากไอ้เหี้ยกูขอปืนใหม่เฮ้ยกูไม่น่ากูไม่น่า เอาแล้วกูจะพูดทำไมเมื่อกี้ อือหือปืนแม่งไม่ให้ ขี้หวัง ปืนแม่งไม่ให้กู ไอ้หาไอ้ขี้หัวใช่ไหม โอเคโอเค โอเค โอเคอายุเก๋โอ้ยชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะอ้าวโหแม่งเข้าไม่ได้เออไม่ใช่ออกไม่ได้ เออแล้วกูจะไปยังไงจะมืดเลยเนี่ยใช่ไหมมืดยัง โอ้ลืมไปไม่มีท้องฟ้าเลยว่ะกูจะดูยังไงวะเนี่ย ท้องฟ้าไม่ไม่มีแล้วกูจะดูวันแล้วกูจะดูเวลาอย่างไงอะพี่ ไม่เอ้ยเกมนี้ดูไม่ไม่มีเวลาเลยสงสัย สงสัย โอ้โหตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยขอปืนหน่อยพ่อเอ้ยไม่ใช่พี่เอ้ยขอลูก ขอลูกเหรอขอลูกเหรอ ขอลูกเหรออย่าคิดกูเป็นใครกูเป็นเจ้าที่แห่งที่นี้กูตายใช่ไหม กูเหนื่อยครับ โอ้โหกูตกใจหมดเลยเมื่อกี้โอ้ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนผมไว้พบกันใหม่นะ ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมคุณผู้ชมรับต่อไปไว้เร็วครับผมสวัสดีครับผม อ้าว ไอสัตว์แม่งมาอยู่คลิปสตรี